Noname ให้เสียงภาษาไทย
จอมพลโจโจ้ท่านเป็นผู้นำ เตรียมตัวออกจากบ้านได้
วันนี้พวกเธอได้มาร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่นเกมสงคราม และก็ระเบิดข้าวของ
ฉันว่าฉันทำไม่ได้อะ
อะไรนะ ทำได้สิเธอทำได้
ตอนฉันอายุเท่าเธอ ฉันก็มีเพื่อนในจินตนาการเหมือนกัน ฉันทำซวยตลอดเลย
ชิป นายรู้ไหมคนยิวอ่านใจกันได้ด้วยแหละ แต่นายจะรู้ยังไงคนไหนคนยิว หวัดดี รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร คนยิว แม่เธอรับฉันเข้ามา เธอใจดี พวกเขาไม่มีวันชนะ ความรักคือสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
พวกเธอสองคนดูเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้วนะ
เธอดูไม่เหมือนคนไม่ดีเลย
ชี้
เธอไม่ใช่นาซี เธอเป็นเด็ก10 ขวบ ที่อยากจะมีส่วนร่วม
Jojo Rabbit กระต่ายน้อยโจโจ้
ยอนจี้ โจโจ้
ว้ายอะไรวะเนี่ย
โอ้เว
ฉายแล้วทางสตรีมมิ่ง
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเรา Noname ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้